ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับ การขนย้ายนะครับรถ เกี่ยวนวดข้าวครับพี่น้องนะครับ เป็นของเกษตรพัฒนาครับพี่น้อง เกษตรพัฒนานะครับตัวนี้ไอ้หนุ่มไวไฟครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวนาปังครับอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็จะเดินทางกลับแล้วพี่น้องเนาะ นะครับ ขนย้ายโดยนะครับเทรลเลอร์ รุ่นใหญ่เลยครับพี่น้องสองคันครับเกษตรพัฒนาครับ เป็นความใฝ่ฝันของ หลายๆท่านที่เล่นรถเกี่ยวครับพี่น้องนะครับ แต่ว่านะครับ คนที่มีอายุนะครับ หลายนะครับ อายุ50 55ขึ้นนี่พี่น้องครับ ก็ ฝันอยู่ครับแต่ว่า ยากอยู่ครับพี่น้องนะครับ ถ้าเล่นเราต้องเล่นตั้งแต่ อายุยังไม่เยอะนะพี่น้องครับ นะครับ เพราะว่าคันอายุหลายแล้วนะครับเพราะว่างวดแพงครับทุกเนี่ยครับพี่น้อง ราคาค่างวดเขานี่ แพงมากครับตัวของเขาก็2 ล้านกว่าครับ2 ล้านกว่าทั้งนั้นเลยพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็ต้องดูนะครับ ต้องดู เจ้าของด้วย เจ้าของที่จะซื้อรถเล่นรถเนี่ยสำคัญเลยพี่น้อง หากว่าซื้อแล้วทำไม่ได้ทำเหนื่อยทำล้าเนี่ยโอ้ยยากครับงวด รถใหญ่นี่เกี่ยวดีครับพี่น้องเกี่ยวดันอะไรความแข็งแกร่งแข็งแรงของปากเกี่ยวปากอย่างนี้ เหนือเลยครับพี่น้องเหนือเลยนะครับ ลงทุนที่คุ้มค่าเลยพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นแท็กเล็กครับผมเป็นแท็กเล็กขนย้ายโดย นี่ครับพี่น้อง เทรลเลอร์รุ่นใหญ่สวยงามเลยครับเทรลเลอร์ก็สวยงามเลย พี่น้องพามาเบิ่งครับมื้อนี้เรามาดู รถเกี่ยวข้าวเดินทางจะกลับแล้วครับพี่น้องครับมาจากสุพรรณบุรีนะครับ เป็นมาทุกปีครับพี่น้องนะครับ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันครับนายหน้า ก็ มีความซื่อสัตย์เที่ยงตรงครับพี่น้อง ผู้มาเกี่ยวก็มีความซื่อสัตย์เที่ยงตรงนะครับ ให้ดีนะครับก็มาเกี่ยวเขา พี่น้องผู้เฮ็ดไร่ใส่นาก็ต้องการ มือเกี่ยวที่ดีๆใจเย็นๆนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดนาปีละเทื่อหรือว่าจั่งใดก็ซอยๆกันไปครับ ให้มันได้ทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายเนาะพี่น้อง นะครับนายหน้า เจ้าของรถ แล้วก็เจ้าของข้าวนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับพี่น้องนี่เกษตรพัฒนาครับไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ ตัวข้างหน้านี่เป็นตัวเหลืองครับตัวนั้นออกก้อนครับตัวนั้นนะครับ พี่น้องครับ สีสันข้างหลังนี่เป็นสีเขียวฟ้าแล้วครับพี่น้องเขียวสีน้ำเงินฟ้าแล้ว อันนี้แทมโก้ครับ ไอ้หนุ่มไวไฟทั้งสองอันแล้วพี่น้อง เป็นคนละสีคนละปีครับ นะครับไปดูเครื่องยนต์ พี่น้องนะครับ ดูปั๊มนะครับโอ้ปั๊มใหญ่ครับพี่น้องครับปั๊ม นะครับนี่เป็นปั๊มแฝดอย่างดีเลยนะครับ ฐานครับพี่น้องเบื้องฐานครับ ฐานช่วงล่าง อันนี้ผลิตจากไทยแลนด์พี่น้อง รถเกี่ยวนวดข้าว เบื้องฐานครับพี่น้องครับ การขนย้ายที่มั่นคงแข็งแรงครับ โอ้ฐานนี่ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องฐานนะครับ ซื้อแล้วคุ้มค่านะครับพื้นที่พี่น้องเป็นพื้นที่ วิ่งใหญ่ๆไม่ลมนี่โอ้เกี่ยวดีครับ แป๊บเดียวเสร็จ ไม่ได้เสียเวลานานครับในการเกี่ยวข้าว นี่ครับเป็นกระติดหลอดไฟพี่น้องติดหลอดไฟ เทเลอร์ติดหลอดไฟให้ครับเพราะว่าที่มันโผล่ออกมาเยื่อนออกมาเนี่ยเขาต้องมีสัญญาณทุกอย่างครับเพื่อระบบจราจร ครับพี่น้องตรงนี้ภาพพอเป็นพี่น้องมาเบิ่งครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ เกษตรพัฒนาพี่น้องความฝันของ หลายๆคนนะครับ แต่ว่าพี่น้องอายุหลายๆอย่าเอาเถอะเนาะนะครับ เรียนตัวน้อยไปก็ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่า มันต้องใส่ความ คล่องแคล่วนะครับ กับบ่แห่ว่าผู้เฮาอายุหลายๆบ่ได้คล่องแคล่วดอกพี่น้องแต่ว่า ความ สมรรถภาพของร่างกายอาจสิบ่เท่าวัยรุ่นเขาครับ ตัวใหญ่นี่ต้อง สุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเฮา เบิ่งเครื่องยนต์ครับ เข้าใจรถเข้าใจช่างนี่เล่นได้ครับพี่น้อง เป็นช่างจักหน่อยนี่เล่นได้ ไม่เป็นอะไรเลยก็เล่นได้แต่ว่าผู้ขับต้องเป็นช่างจักหน่อยครับ วันนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับพี่น้องครับ เอโซโอ้แต่ว่ารถคูโบต้าก็ไปส่งหลายพี่น้องนี่รถไถครับ ของบริษัทคูโบต้ากาฬสินธุ์เนี่ยครับ ไปส่งหลายคันพี่น้องรถยอดฮิตเลยครับนี่ที่เป็นไปส่งนี่กันเลยครับ50แรง ไม่เยี่ยมครับ ไปส่งรถนะครับ50แรงพี่น้องโอ้ การเกษตรครับไม่มีวัน ล่ม <laughs> แต่ว่าจะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรอยู่กับคนทำครับพี่น้อง คันข้างหลังนี่50แรงครับนี่อันนี้50แรงคูโบต้านะครับไม่เยี่ยมครับ ส่งรถครับแล้วก็คันข้างหน้านี่47แรงพี่น้อง47แรงครับ พี่น้องเอามือนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทั้งรถไถรถเกี่ยวครับพี่น้องเฮา อันนี้รถเกี่ยวครับ นี่รถเกี่ยว จะเดินทางกลับนะครับ พี่จะกลับแล้วบ่ครับ จะเดินทางกลับหรือจะไปส่งรถเลย
ส่งรถครับ
ไปส่งรถบ่
ป้าไปไหนครับนี่
อันนี้ผม ออกมาเติมน้ำมันครับพอดีเลย
เอาไปใส่
มารีวิว รถให้ ครับ
ไปทางมาส่งใส่ครับ
อ๋อสุพรรณครับ ไปครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับความฝันหลายคนที่อยากจะได้ครับอ้าวยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ